สวัสดีค่ะ ป้าดมุกวรพงษ์มื้อนี้วันหยุดพักผ่อนบ่พักเลยบ่
บ่บ่
บ่พักเลยติเฮ็ดอย่างใดล่ะได้อีหยังมาแน่ ไปซื้อต้นมงต้นไม้มาเนาะค่ะเนาะอันนี้ อันนี้มันก็อยู่โฮมเนาะมันก็เลยอยากเอนเขาหาแสงจักหน่อย อ่าสระน้ำก็น้ำก็ขึ้นหลายแล้วล่ะดอกบัวก็เป็นดอกแล้วเนาะค่ะดอกบัวก็เป็นดอกละเห็นบ่ เดี๋ยวจะลงไปปลูกใหม่อยู่ดอกเนาะค่ะเป็นดอกละบานละสีแดงสวยสวย กำลังปลูกมะเขือเอ้าหลุมนี่ไปใส่ละนี่ต้นนี้มาปลูกสมัยนี้ให้ได้ปลูกใส่ได้นี่ มะเขือนะ อ่ามะเขือที่ปลูกไว้นะคะ มะละกอนะคะกำลังจะปลูกอยู่ เอาปุ๋ยใส่สะกอนปุ๋ยใส่สะกอน นะคะ ซื้อไอ้มะเขือมา ซื้อมะสีดามา ซื้อมะนาวเนาะค่ะต้นผักหวานสิได้กินย้อนอยู่บ่ อ่าเนาะค่ะก็สิว่าบ่ได้กินย้อนโอ้ยมาเห็นแล้วตกใจเลยอุตส่าห์ อุตส่าห์แย่งแหม <laughs> อุตส่าห์แย่งมักม่วงหน่วยน่ะ บ่ได้กินซ้ำพี่น้องเอ้ยมื้อวานนี่มื้อก่อนยังเห็นอยู่แหมยังแย่งอยู่ว่ามันแก่เหลือแต่ขวัญ มีหมักม่วงหน่วยเดียวก็ลักเอาของกันซ้ำแหมว่าหอดใส่ซ้ำผู้ใดคือจังเข้ามาสวน เนาะมา มาเฮ็ดอยากจังไดล่ะ มาเอาปูเอาปลานำบ่เนาะ หมู่คนมาเอาปลานำมีบ่เนาะบ่ได้ยินเสียงปลาซ้ำแหม เมื่อวานนี่ฝนตกคักคักค่ะก็เลยบ่ฮู้จักว่ามันเป็นจังใด พุ่นน่ะ โอ้ยเสียดายบักม่วงเด้เสียดายยังบอกอุตส่าห์แย่งอะนะค่ะเขาสิว่าหล่นก็หาจนเมื่อยล่ะเมื่อวานนี่ก็ยังมาอยู่แหมแต่ว่าบ่ได้สังเกตตอนแรกว่ายังบ่ ต้นกล้วย อืม สิเข้ามาทางนี่เนาะเห็นปงเห็นแปลนเข้ามา นี่ล่ะ เสียกำลังใจคนปลูกเลย <laughs> เมื่อยเลยเพราะได้คิดอยากปลูกอย่างซ้ำบัดนี้ โอ้ยเมื่อยดิกดลงแน่นๆกดลงแน่นๆ กำลังว่าเช็ดให้มันเปลี่ยนเสียคือบ่ใส่ถุงมือค่ะ
บ่มันเปื้อน
ฮะ
เปื้อนขี้ต้ม
บ่ก็เปื้อนก็จะล้างเอา ย่านน้ำมันขังได้ไหนหมูกับหุงมันสิหึมเด้
กลางคนเดียวก็เดียว อดีตไม่ทมอีกอะ
ต้องดินใส่เอาใส่ถุงมือ ก็เลยแบบโอ้ยเศร้าใจเลยเนี่ยมีพี่น้องเอามะม่วงไปกินสมัยเฮาละแย่งแย่งอยู่ เฮาละแย่งอยู่แหม่ บ่หอดใส่ผัด บ่ได้ใหญ่ซ้ำมะม่วงก็ได้ผัด เขาเอาไปละ อันนี้คือบรรยากาศเนาะอันนี้ต้นมะ มะขามต้นเก่าอ้าว แวะมาดูลำธารเห็นบ่คะนี่แห้งแล้ววันนี้ ลำธาร น้ำไหลเชี่ยวแล้วเนาะค่ะนี่ ก็เขาเอากองทรายขึ้นมาตรงนั้นเนาะเพื่อให้ชะลอความแรงของน้ำให้น้ำมันค่อยๆทดน้ำมากก็โอเคอยู่เด้เดี๋ยวถ้าเกิดจังไหนข้าวหนาคุณครูก็จะเอาถุง เอ่อถุงทรายนะคะมาทำให้มันสูงขึ้นอยู่ดอกให้มันได้ทดน้ำค่อยๆไหลไปเนาะเพราะว่ามันจังสิได้คันมันแห้งมันก็จังสิได้ชะลอลงมาหรือมากั้นตรงนี้หน่อยแบบนี้เนาะหาปูหาปลา จังสินะคะตรงคลองของเฮาเพื่อชะลอความแรงของน้ำ โอ้ยเสียใจเลยค่ะ <laughs> เสียใจว่าเขาเอาเนาะเอาหมกม่วงไปโอ้ยเนาะ ต่างเป็น ปัดมีหน่วยเดียวซ้ำแม้ขั้นหลายกับว่าดอกเนาะหนาแรงซ้ำ <laughs> โอ้ยพี่น้องคู่ก็ได้ จักสิว่าจังใดเนาะ เดี๋ยวก็จะมา อ่าปลูกนั่นปลูกนี่ให้สวยๆตรงริมน้ำนี่ครูจะเอาต้นต้นเอื้องไม้หน้านะคะมาปลูกตรงมุมนี้ให้สวยๆเลยค่ะ อยากให้มันเป็น งามๆโมโหเขาลักไประบบมาเขียบก็ได้ ฮะ อ่าเป็นพยานไว้เด้อมาเขียบสองหน่วยนี่เนาะแม่งสมบ่ อันนี้ ต้นดอกแค ของมุกวรพงศ์ปลูกไว้ นี่นะต้นเอื้องไม้นาคือแบบนี้นะคะคุณครูเสียมาปลูกไว้มันเป็นดอกงามๆใกล้ๆสระเวลาเขามานั่งเบิ่งนั่งชม ลำธารงามๆ โอ้ย ของหมูเขาเจ้าหกตื้อผู้ใดของคุณครูนี่ก็ถือว่าเปลี่ยน เปลี่ยนหลายคนเขามา เขามาเถอะว่าอันนี้เนาะนี่แหละเขาจะบอกว่าเสียใจปลูกไว้พี่น้องหลายกำลังสิปลูกผักนั่นผักนี่มันสิได้กินอยู่บ่ละครู่บัดนี้ ปลูกไว้ให้ละเนาะ มาเบิ่งก่อนหามีเห็ด วันหยุดพักผ่อนค่ะคุณครูกะ มาจอกหน่อไม้ก็อยากเบิดแล้วล่ะก็หมดชุดหมดช่วงแล้วเนาะค่ะเพื่อมีเห็ดปวกเนาะ เดินดูเดินชมก่อน เขาเจ้าก็มาหาเห็ดหาอย่างนี้ล่ะเป็น บ่มีจ้อยบ่มีจ้อย เดินเบิ่งเดินชม พากันมาปลูกต้นไม้ ก็บ่อยากใจขึ้นปานใดละบัดนี้ อ้าวไอ้มุกไอ้มุกเจอเห็ดปลวกแล้ว นี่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 เห็นบ่เห็นบ่นี่ มาแม่มาแม่มาดูมาดูนี่เคยเห็นบ่นี่เห็ดปลวกนี่ โอ้ยได้หลายดอกอยู่ได้นี่มาแม่มุกวรพงษ์ สิได้หาเห็นเห็ดปวกเอาเสียมน้อยมานี่เอาเสียมมาแซะนี่ได้กี่ดอกนี่ หนึ่งดอกสองดอกอุ้ยกำลังจูบอุจุอิจิอยู่เห็นบ่อู้ปาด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  เอาเสียมมาเสียมมา กำลังขึ้นเลย สงสัยเพิ่นมาเห็นหมากม่วงกับขอว่ามาสิละนี่ โอ้ต้องเดินส้มเลยนี่ เดินชมแล้วนี่ นี่ ได้เห็ดปวกเห็ดปวก ป้าดมุกวรพงษ์ว่าอยากได้บรรยากาศนี่
โอ้หลาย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 
ฮะ ใส่ใส่ปาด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 นี่นี่นี่ปาดบาดละมือว่านเฮาบ่ได้มานี่ นี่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 น้องฝุ่นก็เต็มอยู่ฝุ่นอาดนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็
เออ มุกวรพงษ์
อันนี้ก็เด้อ
เอา ฮะ เอา พุ่นล่างน้องสะพุ่นแล้ว น้ำก็เกี่ยวกับเกาะนานเห็นบ่พุ่นพุ่นอยู่เกาะไผ่เลิกๆพุ่นก็มีบาดนี้ฮานเอาถุงมาใส่น้ำเด้อ เอาขู่มาใส่เอาขู่มาใส่เฮามีขู่อยู่เดี๋ยวเลาะเบิง น้ำน้ำปลานี่ล่ะอ่านเห็นบ่บ่นี่นี่นี่มุกมุกมุกนี่ นี่ก็มีนี่ก็มีนี่ก็มีปาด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 นี่นี่นี่ปาดอยู่นี่เด้อยู่ในหม่องหญ้านี่แหม เต็มเลยนี่ นี่นี่พี่น้องเอ้ยหากินก็ได้สิไปปลูกอยู่บ่ละต้นไม้มื้อนี้ เอา ได้แล้วได้แล้วบาดนี้เดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อนอ้าวหาเห็ดก็เด้อสันเด้อ หาเห็ดก่อนหาเห็ดก่อน เอา คักแท้คักแท้ คักแท้คักแท้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวชมชมชม